เช้านี้นะคะ เราก็รอบแก้ตัวนะคะทุกคน เรือลำเดิมพี่เขาบอกว่าเจอกันอีกแล้วนะคะ We say we should pray too.
Yeah.
เดวิดนะคะก็คือเอาเครื่องดื่มมานะกระป๋องใหญ่มากทุกคนกระป๋องหนึ่ง400 กว่า ml ตอนเช้านะคะน้ำขึ้นสูงมากทุกคน ถ้าน้ำช่วงบ่ายอะค่ะ
ถ้าจะเมาให้กินเบียร์กับแฟนเรา
อ๋อ เพราะมันมีถ้ำค่ะ
In the past like 20 another islands of เกาะช้าง archipelago
45 นาทีนะคะ ที่เกาะหมากนะ ไปแบบเกือบทุกเกาะทุกคนนั่นน่ะ
Snorkeling there.
ขอบคุณค่ะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยสวยจัง What is this island? วันนี้นะคะ พี่เขาบอกว่าน้ำมันขุ่นค่อนข้างที่จะขุ่นเนาะแต่ปูคือเฮ้ย <laughs> ให้เดาว่า เมื่อวานก็เหมือนเด็กเลี้ยงช้างวันนี้ก็เหมือนแบบกาลสี แน่ตรงนี้เป็นเกาะหวายนะคะทุกคนก็จะมีแบบบังกะโลที่พักอยู่ข้างบนนี้ด้วยนะ คนที่ชอบสันโดษรักสันโดษเงียบๆก็มาอยู่ตรงนี้เป็นแบบเป็น island vibe อย่างเงี้ยนะคะ สบายเห็นสบาย อันนี้คือแบบว่าเป็น island ในฝันเลยนะทุกคนทุกคน บ้านพักนะคะ ก็จะเป็นหลังๆแบบเนี้ยเนี่ยนะคะมันก็จะมีคนพักอยู่เป็นฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะมันอยู่ไกลนะคะทุกคนเป็นแบบนี้ก็เป็นแบบ island island ดีนะ ชอบนะคะ
You could probably stay here.
Look at that. You think you're gonna fit in there? Your leg is pretty long.
Yeah, there might be a bathroom or something because there's a sign on it.
No, it's not.
No? What's it say?
It's a room number.
Oh, yeah, okay. Well, you want to stay here next time?
Yeah. Right here.
Yeah.
<laughs> I'm not sure about that. <laughs>
Yeah. You want to? Oh, careful. You'll probably break it. Huh? What is? The beach? The bitch?
มองมาจากเรือนะคะผู้เห็นหาดเล็กๆที่มีต้นมะพร้าวนะ มันก็คือตรงนี้นี่เองค่ะทุกคน จินตนาการว่าน้ำมันลดนะ มันจะสวยมาก สวยที่สุดเลย Oh my god ชอบมากค่ะผู้ชอบน้ำทะเลใสๆ หาดขาวๆแบบเนี้ยนะ ว้าว What are you doing?
Huh?
What are you doing? <laughs> What are you doing? What are you doing? <laughs> Come down. Baby.
I can't hear through my burqa.
Oh. <laughs> It's really warm, really nice.
Yeah, feel that.
<laughs> ทำไมต้องมาเที่ยวกับคนแบบนี้ด้วยเนี่ย <laughs> Bodyguard.
Yeah.
What's this, daddy?
Dude.
This bitch go into that bitch. This bitch go into that.
Too many bitches.
What? How is it, babe?
Well, I'm pretty hot on my face.
<laughs> Take it out. You are in the shade.
I can't.
No?
No, it's just
Oh, okay. Yeah. อันนี้มันแล้วแต่ดวงนะคะทุกคน มาแล้วน้ำมันขึ้นอะเนาะ ตรงนี้มีมะพร้าวขายด้วยนะคะเนี่ย 60 บาทเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหมึกแดดเดียวเนี่ย
Oh yeah.
Soft but you should touch the sand.
Huh?
I always miss this feeling. So touch the sand is really soft like that.
Yeah.
Yeah. ทรายมันละเอียดมากเลยค่ะเนี่ยจนแบบติดเท้าเราแบบเนี้ยเนี่ยขาวๆเหมือนแป้งเลย That one look pretty dead, babe. <laughs> ขึ้นมาบนเรือนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงนิดๆนะ พี่เขาก็จัดโต๊ะไว้นะคะ มีต้นหอม กระชาย นี่เป็นขมิ้นนะคะ เอ้ยไม่ใช่ เออขมิ้น แล้วก็มีเครื่องปรุง แล้วมีผลไม้ต่างๆ เดวิดจะกินอันนี้ Babe, this one, he eat this one. Yeah.
No, that's not dirty.
It's not durian. ตรงนี้ก็ยังเป็นเกาะหวายนะคะทุกคนเกาะหวายก็เป็นเกาะเล็กๆนะปูชอบนะจริงๆแล้วอ่ะปูเคยไปหมู่เกาะสุรินทร์นะคะแล้วก็อยู่ตรงนั้นประมาณแบบ4 คืนนอนเต็นท์แบบสัญญาณไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยมันเหมือนสงบอ่ะนะแต่เดวิดบอกว่าเขาไม่ชอบความแบบ น่าเบื่ออะไรเงี้ยนะแต่ว่าปูจริงๆเพราะว่ามันต้องแบบสักครั้งหนึ่งอะเนาะ
Hot and something.
ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาทานอาหาร ตอนนี้ก็คืออาหารกลางวันของเรานะคะ นี่ ก็จะมี แตงโม สับปะรดนะคะนี่ก็ทานได้ ทานได้ครับ อาหารก็จะไม่ค่อยเผ็ดนะคะเขาบอก ถ้าเผ็ดก็คือเติมพริกน้ำปลาตรงนี้เนาะทุกคนก็แบบ หิวมากตอนนี้ <laughs> เดวิดก็จัดก่อนเลย <laughs> This is spaghetti.
I think so.
That one probably must curry, I don't know. อันนี้ก็จะเป็นจานของเดวิดนะคะ
Mmm.
It's good.
Good.
ใช่ผัดกะเพรา ผัดกะเพราก็อาจจะอร่อยน้อยกว่า The U-turn นิดนึง
Good too.
Yeah. สับปะรดอร่อยมากค่ะ แล้วก็แบบพี่เขาเอามาเสิร์ฟเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟอีกเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟเสิร์ฟอีกนะคะ น่าจะทั้งหมดแบบสี่ลูกประมาณนี้มั้งสับปะรด ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะขามนะคะ หาดทรายขาวเวอร์นี่ไง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเกาะหมากนะคะ เกาะหมากนี่ ต้นมะพร้าวเยอะมาก อุ้ย ต้นมะพร้าวเยอะมากเลยค่ะ ดูสิ ตรงนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วนะเกาะหมากนะคะ มีป้ายเกาะหมากรีสอร์ทนะแล้วก็ หาดทรายก็น่าจะสวยนะทุกคน แต่มันอาจจะไม่ได้ขาวมากนะคะ แต่ว่า
Oh, the little fishes.
Oh, fish.
Yeah.
โอเค
Huh.
โอ้ยอากาศดี
Yeah, I don't think this is a canal. This is just, part of the beach.
เออ really? โอเค
I don't know.
<laughs> เดวิดขี้เกียจถ่ายรูปให้ปูแล้วอะ อยากจะ relax นางบอก What is it? Oh, you can try.
Yeah, well, you want something?
Maybe.
Yeah? Like what? What?
Nothing. <laughs>
Oh, perfect. Thank you. Where are we right now? Koma?
เพิ่งจะเห็นหน้าเดวิด My glass is break. เมื่อกี้ก็ดื่มพินาคาราดากันไปนะคะว่าของเขาเป็นแบบปั่นเนาะ อันนี้ก็จะเดินเลาะชายหาดนะคะไปหาต้นมะพร้าว
Hmm?
<laughs> Just he said it's bee around here, so don't touch the tree. So we go in the water
Oh, okay.
over there. พี่เขาบอกต้นไม้จับไม่ได้นะคะ มันจะเป็นต้นไม้ข้างหลังต้นสนแบบเนี้ย คือน้ำมันขึ้นใช่ไหมเราก็เดินแบบต้องเดินลงน้ำนะคะ จับต้นไม้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีผึ้งพี่เขาบอกต้องระวังนะคะ ข้างหลังก็เป็นป่ามะพร้าวตรงนี้นะคะเขา บอกว่า
What about that?
ฮะ
Is that a shadow or a fish?
Where?
I think it's a shadow.
อ๋อโอเค <laughs> ตอนนี้คือเดินลงน้ำนะ แล้วก็ผึ้ง maybe there is bee, but be careful though.
Huh?
Might be bee around here somewhere. อาจจะไม่ไปละทุกคน เปลี่ยนใจมาได้ครึ่งทางมันไกลอยู่นะ เดินบนน้ำมันจะไกล Maybe not because I'm not
Yeah, that's. You don't even know if that's private or not.
right. Okay. ไม่ไปแล้วทุกคนกลับดีกว่าเดี๋ยวอุ้ย
What was that freaking sound? That sounded like a fart.
We're gonna go to that coconut tree there, but behind the store there's a way that we can walk. คือไม่แน่ใจว่าผึ้งมันอยู่ตรงไหนไงคะรังผึ้งอยู่ตรงไหนก็เลย <laughs> ไม่กล้าเพราะว่าถ้าเดินลงน้ำอะมันก็ใช้เวลาแล้วค่ะ เดินลงไปตรงนู้นนะหาดแบบน้ำก็ขึ้นสูงแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวนะคะ สูงๆพี่ก็บอกไม่ใช่ป่ามะพร้าวแค่ต้นมะพร้าวเยอะเฉยๆ Hey David, what are you doing in the water? What are you doing? ฮะไม่ได้ยิน เลย
And then I realized that I wasn't actually.
ตรงนี้เป็น ทางหลังร้านนะคะ
You see that?
แล้วก็เดินไปที่
The Thai Ridgeback.
สวนมะพร้าวแต่ว่ามีหมาหลังอานตรงนี้นะ เดวิดอยากได้นะคะ จริงๆเดวิดอยากได้กลับไปแคนาดานะ อยากได้แบบหมาหลังอานนะคะ
Oh,
ฮะ
come look at his legs. Something's wrong.
What's wrong with his leg?
Look at.
Oh my god. โอ้ยน้องเป็นไรอ่ะ Oh my god, he cannot move.
Yeah.
Oh my god. Let's walk by him. สงสารน้อง เลย
No, don't go back.
สงสารนะโอ้ สงสารน้องจังเลยอ่ะโอ้ย
Oh, yeah, looks cool. Coconut trees.
อือฮึ
Okay, my feet are burning. Let's go.
โอเค <laughs> ไปไหนไกลก็ไม่ได้นะเดวิดเบิร์นนะคะ มาเกาะนี้นะคะ ก็ชิลๆอ่ะไม่ดีนะ ดีๆนะคะ I don't know, babe. ตอนนี้เราก็นั่งรอให้เรือเรามารับนะคะ เดี๋ยวจะมีเรือลำเล็กมารับเราไปที่เรือไง What is it?
What are your stupid swings?
โอเค โอเค ตอนนี้นะคะ ก็กลับมาที่เรือเนาะทุกคน อันนี้เป็นเรือลำที่สอง <laughs> มันตั้งสองลำเพราะว่าคนลงที่หาดนี้เยอะนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะรังนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเก็บค่าเข้าอุทยานเนี่ยประมาณคนละ200นะสำหรับต่างชาติ แล้วก็คนไทยเนี่ย40 บาทนะคะ
อันนี้คืน
ส่วนพวกกูจ่ายแล้วขอบคุณค่ะ <laughs> จะไป get the money back.
เพราะว่าเราจ่ายในตั๋วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Yeah, now.
I want that one.
Yeah, junk boat.
<laughs> That one look really cute. เรือลำนี้น่ารักมากเลยค่ะ สีแดงเลยนะ แจ่มมาก น้ำตรงนี้สีฟ้าฟ้าทุกคนแบบฟ้ามาก ก็จะลงไปดำน้ำตรงนั้นนะคะ อาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่าจะเปียกน้ำแล้วนะคะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนเรือมันแบบ ตะแคงนิดนึงมั้งคะแล้วน้ำมันเข้าไปในเรือแล้วแล้วพี่คนนั้นก็ต้องแบบว่าตักน้ำออกจากเรือก่อนนะ อันนั้นเหมือนช้างอยู่นะ
Your favorite cookies. Your cookies.
ฮะ
Your favorite cookies.
My favorite cookie. จะเป็นรู้ผู้ชอบอันนี้ เป็นขนมไส้สับปะรดนะคะ You know what is it?
Your favorite cookies.
Yeah. ไปก่อนอีกแล้วเดวิดไม่เคยพลาด
Have to help each other.
โอเค เดวิดมุด โอเค โอเค <laughs> This is the same. We can't. <laughs> No. Really? เมื่อกี้ปูกับเดวิดแก้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าดู TikTok <laughs> ดู TikTok นะคะ อันนี้เกมที่สอง
Should I hold like this? Oh yeah, no shit.
What? How? โอ้ได้
เขาไม่เขาสั่งห้าม
อันนี้เป็นเกาะที่มีลิงนะคะ แล้วก็เราไม่สามารถที่จะ
ลงเยอะ
ให้อาหารได้ตัวเล็กเล็กน้องตัวเล็กมากเลยสิ Looking at us.
They come down The rock like this, smash the oyster and grab the crab.
ชมลิงลิงก็ชมเรานะคะ
I cannot feed you.
ไหมอะลูก ไหมมาอีกแล้ว
What is this picture?
เครียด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 ก่อนกลับโรงแรม <laughs> What are you doing, babe?
Drawing the next picture.
Like this, and then turn it down. คิดดีไม่ได้เลยอย่างนี้
เขาก็คิดไม่ดีเหมือนกันค่ะ
That's the best I could do.
The boy was taken to hospital. The doctor saw the boy.
เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะเหมือนช้างนะคะช้างที่มอง
มันจะเหมือนกับช้างที่เรามองจากข้างหน้าค่ะ แล้วก็งวงก็
เขายกงวงอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อโอเคโอเคตอนนี้นะคะก็มาถึงหาดทรายขาวนะคะทุกคน ตอนนี้คือโรงแรมที่เราอยู่นี่ไงเห็นปะแล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ข้างหลังโรงแรมพอดีเลยนะคะ